สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เอาใจสายมูเหมือนเดิมนะคะ ดวงประจำเดือนมิถุนายน 2566 ของชาวราศีธนูนะคะ ชาวราศีธนูเกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึง 15 มกราคม ดวงการงานเดือนนี้ทำงานด้วยความสบายใจ ไม่มีแรงกดดันอะไร ทำงานชิลๆไปค่ะ แฮปปี้แฮปปี้ในการทำงานนะคะ ได้รับการช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงานและผู้ใหญ่นะคะ บางท่านมีเกณฑ์ได้ไปทำงานในต่างประเทศ หรือได้ติดต่อกับชาวต่างชาตินะคะ ธุรกิจส่วนตัวมีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดีขึ้น ด้านการเงิน มีเกณฑ์ได้เงินจากการเซ็นสัญญาต่างๆนะคะ หรือบางท่านอาจจะมีลาภจากคู่รักคู่ครองนะคะ คลิปนี้เท่านี้ก่อนนะคะ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ บ๊ายบาย